ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ จาก Sahaphat TV นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อ้อ เป็นโภชนากรจากบริษัท Electrolux นะคะ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของเตาอบของ Electrolux ในรุ่น EOT เจ็ดสิบ นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเตาอบที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ เจ็ดสิบ ลิตร มาดูด้านหน้าเลย ด้านหน้านะคะ ดีไซน์การจับนะคะจะกระทัดรัดจับง่ายนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของกระจกนะคะสองชั้น สามารถรักษาอุณหภูมิได้ดีนะคะ ไม่สูญเสียในเรื่องของความร้อนนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ขนมสีสวยสุกเสมอกัน ข้างในนะคะ ตัวนี้ถาดใหญ่มาก ถาดตัวนี้นะคะจะได้สองถาดเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ทำคุกกี้เค้กนะคะ เรียกว่าทำได้จุใจเลย ข้างในก็จะมีในส่วนของตะแกรงอีกหนึ่งชิ้น มีอันนี้เขาเรียกว่า ตะกร้อนะคะ เอาไว้ใส่อาหาร เอาไว้ทอดสำหรับการทอดไร้น้ำมันด้วยนะคะ เตาอบของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของคู่มือแนะนำการใช้งานนะคะ ภาษาไทยก็มีนะคะด้านใน เพื่อที่จะให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้น หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทางร้านเราก็จะมีพนักงานแนะนำการใช้งานด้วยสำหรับการใช้งานของเตาอบของเราค่ะ ขวามือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมนะคะ คือปุ่มแรกก็จะเป็นในเรื่องของ ความร้อนนะคะ ที่สามารถตั้งเป็นองศาเซลเซียสได้ เริ่มตั้งแต่ เก้าสิบ องศาเซลเซียสไปถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรม ซึ่งลูกค้าจะสามารถเลือกได้ มีตั้งแต่โปรแกรมละลายน้ำแข็งนะคะ ไฟบนล่างไม่ต้องใช้พัดลมนะคะ ไฟบนพัดลม ไฟบนล่างพัดลม ตัวนี้ก็จะเป็นไฟบนนะคะ แล้วก็แกนหมุน ซึ่งตัวนี้สามารถหมุนไก่เป็นตัวได้เนาะ ข้างล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเวลานะคะ ตัวนี้ตั้งเวลาสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ในส่วนของการรับประกันหลังการขายนะคะ ตัวนี้เราก็จะรับประกันให้ สอง ปีเต็ม สำหรับลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะเตาอบ Electrolux ของเรานะคะก็มาที่ Sahaphat TV ของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาทานคุกกี้กับเรานะคะ